พรรคเพื่อไทยกำลังอาศัยมือเก๋าและบ้านใหญ่ มาผนึกกำลังกับคนรุ่นใหม่
ทฤษฎีการดูดบ้านใหญ่กลับมาเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของชัยชนะครั้งนี้เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่จะเห็นคุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเนี่ยไปเจอลุงเหลิมเพราะก่อนหน้านั้นลุงเหลิมเป็นไง
ถูกถูก โอ้ลุงเหลิมออกโอ้โหอารวาส
ทั้งลุงทั้งลูกใช่ไหม
โอ้โหเต็มที่
ใช่ไหมไม่สนใจ
เต็มที่
บ้านใหญ่แถวสระแก้วโครงสร้างกรร้มการบริหารพรรคล่าสุดเนี่ย
โอ
บอกชัดว่าเราต้องซีเรียสเพราะฉะนั้น เทียนทองที่กระจัดกระจายอยู่สองพรรค การมาของเลขาธิการพรรคคนใหม่เพื่อที่จะ หลอมรวม เทียนทองที่อยู่พลังประชารัฐกับเพื่อไทยให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ตรีนุชเทียนทอง
เทียนทอง
แล้วก็ อีกคนหนึ่งอยู่ที่นั่นเทียนทองเหมือนกัน
คือเทียนทองที่เนี่ยมีสี่คนแต่อยู่สองพรรค
ใช่ ใช่ คุณดูนะพี่วีเดิมทีแตกออกไปรอบนี้แล้วรอบหน้าถ้าสรวงมา
ครับ
บอกได้เลย come back home
เพชรบูรณ์ล่ะเพชรบูรณ์
โอ้โห
เพชรบูรณ์ต้องบอกว่าหมอสันเนี่ย
ตระกูลพร้อมพัฒน์
อ่าสันติพร้อมพัฒน์
สองตระกูลพัวช่วย
ผู้ช่วยอ่า
สามตระกูลทองใจสด
ทองใจสด
ทุกคนมาเป็นหนึ่งมัดรวมมันอยู่เป็นข้าวต้มมัดอย่างเงี้ย
เพราะเมื่อก่อนเวลาเลือกตั้งการเมืองระดับชาตินี่เขาตกแข่งกันหนักแต่ครั้งนี้ก็ผึกผนึกกันมากนะเลยไม่แปลกที่
อ่า เข้าไม่ได้แล้วคนอื่น
ที่หมอสันเนี่ยกวาดได้ทั้งหมดยกจังหวัดแต่ข้างหน้าเป็นไงล่ะ
แต่แต่ตอนเนี้ย ไม่รู้เพราะว่าตอนเนี้ยหมอสันคือคนคนเดียวในพลังประชารัฐนะที่ต้องไปกินข้าวกับลุงป้อมเช้าเที่ยงเย็นอยู่นะ
เพราะนั้นการมาไม่มาของของบ้านใหญ่เพชรบูรณ์เนี่ยนะ
ไม่รู้ อืม
คุณสันติเนี่ยก็ต้องดูที่ท่าทีของลุงป้อมด้วยว่า ถึงการเลือกตั้งข้างหน้าลุงป้อมจะกำหนดตัวเองที่ทางการเมืองตัวเองยังไง
การเดินทางไปพบคุณเฉลิมอยู่บำรุง
ครับ
ของคุณอุ้งอิงอ่ะ
อืม
แพทองธารไม่ใช่ปรากฏการณ์ปกติครับ
ครับ
มองทั่วไปบอกว่า หัวหน้าพรรค ไปพบคุณเฉลิม
อืม
เด็กไปพบผู้ใหญ่
ก็ไม่ไม่น่าเกลียด
นี่มองมองปกตินะ แต่มองในมิติทางการเมืองกำลังบ่งบอกเรื่องหนึ่ง ว่าพรรคเพื่อไทยกำลังอาศัยมือเก๋าและบ้านใหญ่ มาผนึกกำลังกับคนรุ่นใหม่
ใช่ไหม
แน่นอนเลยครับ
การผสมผสานที่ลงตัว บ้านใหญ่ก็จำเป็น
อ่า
กระแสก็ต้องการ
อ่า
นโยบายที่โดนที่เป็นประชานิยมหลักๆของเพื่อไทยแบบดั้งเดิมไทยรักไทยเนี่ยก็ต้องเคลื่อน
ถูก
สามเสาหลักเนี้ย ถ้าจะชัยชนะในการเลือกตั้งข้างหน้าต้องทำพร้อมๆกันแต่ที่ผ่านมาต้องถามว่าระบบบ้านใหญ่ของ
อืม
เพื่อไทยเนี่ยถูกซอกกร่อนไปเยอะนะถูกถูกถูกพรรคอะไร ซอกไปไหม
เอ่อถูกถูก
ก็พรรคภูมิใจไทย
พรรคภูมิใจไทยสอยไปกลุ่มหนึ่ง
พลังประชารัฐ พลังประชารัฐ
เออ
ไปดูโครงสร้างของกวนต่างๆในพลังประชารัฐคือบ้านใหญ่เดิมของเพื่อไทยทั้งนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นทฤษฎีการดูดบ้านใหญ่กลับมาเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของชัยชนะครั้งนี้เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลก
ถูกถูก
ที่จะเห็นคุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเนี่ยไปเจอลุงเหลิมเพราะก่อนหน้านั้นลุงเหลิมเป็นไง
โอ้ลุงเหลิมออกโอ้โหอารวาส
ทั้งลุงทั้งลูกใช่ไหม
โอ้โหเต็มที่
ใช่ไหมไม่สนใจ
เต็มที่
แต่ตอนนั้นปลุกประกาศชัดว่าตัดหางกันเลยนะตัดขาดเลยนะ
อ่า ลุงเหลิมแกเป็นคนมีฤทธิ์มีเดช และมีลีลา
เพราะตอนเขาบอกตอนจัดตั้งรัฐบาลอะ
เออ
ลุงลุงลุงเหลิมเนี่ยก็วาดหวังเหมือนกันว่าจะได้ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีคุมอะไรไหมคุมปราบยาเสพติด
อยาก เคยทำมาแล้ว
ก็ก็ไง
พี่วันพี่วันบอกว่าไอ้คุณพ่อเนี่ยมีผลงานในการปราบปรามยาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรมนะ
ก็ ก็รัฐบาลเศรษฐาทวีสินก็อยากได้เป็นรองนายกปราบยาเสพติดไง
อ่า อ่า
แต่แต่หลายๆคนบอกลุงลุงเดี๋ยวให้เด็กๆหลานๆทำนะ
หา
เลยผลออกมาแบบนี้
หาว่าลุงเหลิมแก่แล้วลุงเหลิมไม่แก่ครับ
เออ ครับ
ลุงเหลิมยังไม่แก่ลุงเหลิมบอกว่ายังมีความจำดี
เพราะแล้วก็หลังอย่างนี้คุณภูมิธรรมรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะเป็นเสาหลักๆของเพื่อไทยก็จะพบ ลุงเหลิมด้วยนะ
นี่คุณภูมิธรรมเนี่ยประกาศมาตั้งแต่ต้นหลังจาก
ตอนนั้นที่
ร้อยเอกเฉลิมอยู่บำรุงอารวาส
เดือดเดือดกันมา ตัดขาด
ตัดขาด เยื่อใยไม่มีไมตรีกับทักษิณอีกแล้ว
บอกว่าจะไปพบแต่ถึงตอนนั้นยังไม่ไปนะแต่นี่ละ
ยังไม่ไปช้า ช้าไปแล้วลุง ช้าไปแล้วลุงภูมิธรรม
อุ้งอิงไปก่อน
อุ้งอิงไปก่อนแล้ว
แต่แต่ยังไงแล้วแต่วันนี้
อืม
ท่านรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่า จะไปพบ ลุงเหลิมด้วยครับ
จะไปพบด้วย
ฟังไหมฟังไหม
อ่าอ่าอ่าไปฟังคุณภูมิธรรมครับ
ครับ
ท่านเฉลิมก็เป็นท่านหนึ่งที่ช่วงนั้นป่วยนะครับ ก็ไม่ได้เข้าร่วมประชุมคุณนิ้งก็ไปเยี่ยมนะครับ แล้วก็ไปขอคำแนะนำนะครับ ซึ่งก็บรรยากาศดีครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าท่านเฉลิมก็เป็นผู้ใหญ่ที่พวกเราเคารพนับถืออยู่แล้ว คุณนิ้งไปก็ก็ถือว่าท่านก็ได้ทำหน้าที่ของหัวหน้าพรรคซึ่ง น้อมรับฟังความคิดของคนทุกส่วนอยู่แล้ว ไม่ต้องเคลียร์ใจครับ ความไม่พอใจอะไรกันหรือความเห็นแตกต่างเนี่ยเป็นเรื่องปกติในสังคมนะครับ วันเวลาที่ผ่านไปมันก็เคลียร์ได้เข้าใจได้นะครับ ผมเองผมก็คิดว่าหลังจากผมหายยุ่งแล้วผมก็จะไปกราบท่านเหมือนกัน
คุณคุณภูมิธรรมไปนี่คือตัวแทนใคร
เออคุณภูมิธรรมไปเนี่ยคุณภูมิธรรมเป็นผู้ใหญ่เพราะคุณภูมิธรรมเนี่ยสมัยเดิมนะคุมพรรค
ผู้จัดการรัฐบาล
เออแกบอกแกไม่เคยจัดการ <laughs> แกทำหน้าที่ประสานเพราะมีคนจัดการอยู่ <laughs> ยาน
เพราะฉะนั้นอันนี้คือบ้านใหญ่ฝั่งธนนะ
อ่าอ่า
บ้านใหญ่ฝั่งธนกลุ่มแรกที่ต้องดึงเข้ามาเพื่อไทย
เซน
ถ้าดูแบบนี้
อืม
บ้านใหญ่อยู่บำรุง เพื่อไทยเอาอยู่แล้ว
อ่า
บ้านใหญ่แถวสระแก้วโครงสร้างกรร้มการบริหารพรรคล่าสุดเนี่ย
โอ
บอกชัดว่าเราต้องซีเรียสเพราะฉะนั้น เทียนทองที่กระจัดกระจายอยู่สองพรรค การมาของเลขาธิการพรรคคนใหม่เพื่อที่จะ หลอมรวม เทียนทองที่อยู่พลังประชารัฐกับเพื่อไทยให้เป็นเนื้อเดียวกันคือมันสะท้อนเลยนะครั้งนี้คือเขาตั้ง
เออ
เลขาธิการพรรคเนี่ยเทียนทองเนี่ยนะตระกูลเทียนทอง
ใช่
มันบอกได้ว่าครั้งหน้าผมว่าที่อยู่พลังประชารัฐอยู่ที่นี่แน่
แล้ว แล้วมันทำให้พลังประชารัฐสะเทือน
สะเทือนดิ
สะเทือนที่
สะเทือนดิ สัญญาณชัดเจนสัญญาณแบบนี้ชัดมาก
นี่เจ๊ขวัญเรือน
อ่าเจ๊กวันเรือนอ่า
อ่าเขาเขาเรียกซอใหญ่
ซอใหญ่ใช่ไหม
แม่ใหญ่แม่แม่ใหญ่ขวัญเรือน
อืม
นะ
ตรีนุช
ตรีนุชเทียนทอง
เทียนทอง
แล้วก็ อีกคนหนึ่งอยู่ที่นั่นเทียนทองเหมือนกัน
คือเทียนทองที่เนี่ยมีสี่คนแต่อยู่สองพรรค
ใช่ ใช่ คุณดูนะพี่วีเดิมทีแตกออกไปรอบนี้แล้วรอบหน้าถ้าสรวงมา
ครับ
บอกได้เลย Come back home
ลุงอยู่บำรุงเอาอยู่
อืม
เทียนทองกำลังดำเนินการทิศทางเป็นแบบนั้น
อืม อืม
ยังมีบ้านใหญ่ตรงไหนอีกที่คิดว่าไม่ใช่บ้านใหญ่เดิมที่อยู่ในเพื่อไทยแล้วก็อยู่ในเป้าหมายที่ เพื่อไทยต้องดูดกลับมาที่
อ้าว คุณคุณเชื่อผมไหม
เออ
หลังจากนี้พี่วีจะเห็นการเดินเกมของอุ๊งอิ๊ง
เออ
บ้านใหญ่ของเพื่อไทยอ่ะ ตอนนี้
ที่
สมัยเดิมเนี่ยเพื่อไทยดึงทุกอนูเข้ามาอยู่ที่นี่
ก็ควบรวมกิจการไง
สมัยเดิมสระแก้วปราจีนบุรีนี่เป็นหนึ่ง
อ่า
ตอนนี้ สระแก้วปราจีนแตกนะ ต่อมาพี่วีปทุมธานีเนี่ย เป็นหนึ่ง
ใช่ไหม
ตอนนี้แตก
ก็ต้องกลับมา
แตกเพราะใครรู้ป่ะ
ครับ
พี่วีจำได้ไหม มีวันนี้เพราะพี่ให้อะ
มีแต่ให้เพราะพี่ให้อ่าใช่ มีวันนี้เพราะพี่ให้
ตอนนี้แตกเพราะ
ครับ
คุณคิดว่าจะกลับมาไหม อ่ะ
ก็เป็นได้นะเพราะตัวจริงกลับมาแล้วไง
ใช่
ตัวจริงกลับมาจากต่างประเทศแล้วไง
ใช่ รอบนี้คนที่หนาวสถานอยู่ไม่ใช่ใครหรอกครับ
ครับ ครับ
คือภูมิใจไทยครับ
ที่นั่นไหนเขียนนั้นนะ
ใช่
อ่ะ
อันนี้ปทุมธานี
เอ่อ นครปฐมอ่ะ
นครปฐมแน่นอนครับ แน่นอนครับ
ครับ
แน่ยิ่งกว่าแช่แป้ง
อ่ะแน่ในก่อนแม่
เอ้าผมห่วงที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหน
ราชบุรี
ราชบุรีก็กระจายนะ เริ่มเรียนกระจายนะ มีตอนนี้สสมีมีเฮ้ย
ภูมิใจไทย
ภูมิใจก็มีประชาธิปัตย์มีไหม
อ่าไอ้ไอ้รวมไทยสร้างชาติ
อ่ารวมไทยสร้างชาติใช่รวมไทยสร้างชาติ
แต่รอบหน้าผมว่า
ดึงกลับอ่ะ
ผมว่าถูกดึงกลับ
เพชรบูรณ์ล่ะเพชรบูรณ์
โอ้โห
เพชรบูรณ์ต้องบอกว่าหมอสันเนี่ย ไม่ไม่ใช่สัญญกรรมนะหมอสันติเนี่ย หมอสันติเนี่ย ถือว่าสุดยอดมากครับ ไม่รู้ว่าใช้กำลังไงคือ
โอ้ กวาดมาทุกตำ
คือเนี่ยพี่โอพูดตลอดเวลาพูดถึงเพชรบูรณ์ก็มีสามตระกูลหลักๆแต่ว่าในการเลือกตั้งสองสามสมัยที่ผ่านมาเขารวมกันแล้วก็ส่งตัวแทนให้หมอหมอสันติเนี่ยดำเนินการแล้วก็กวาดมาได้นะพลังประชารัฐเนี่ยหกที่นั่งหกนะ
ทุก ทุกเขตอ่ะ อืม อ่า ยก ยกแผง
ยก ยกแผงยกแผงทั้งหมด
ยกแผง สามตระกูลหนึ่ง
ตระกูลเลย
ตระกูลพร้อมพัฒน์
อ่าสันติพร้อมพัฒน์
สองตระกูลพัวช่วย
ผู้ช่วยอ่า
สามตระกูลทองใจสด
ทองใจสด
ทุกคนมาเป็นหนึ่งมัดรวมมันอยู่เป็นข้าวต้มมัดอย่างเงี้ย
เพราะเมื่อก่อนเวลาเลือกตั้งการเมืองระดับชาตินี่เขาตกอกแข่งกันหนักแต่ครั้งนี้ก็ผึกผนึกกันมากนะเลยไม่แปลกที่
อ่า เข้าไม่ได้แล้วคนอื่น
ที่หมอสันเนี่ยกวาดได้ทั้งหมดยกจังหวัดแต่ครั้งหน้าเป็นไงล่ะ
แต่แต่ตอนเนี้ย ไม่รู้เพราะว่าตอนเนี้ยหมอสันคือคนคนเดียวในพลังประชารัฐนะที่ต้องไปกินข้าวกับลุงป้อมเช้าเที่ยงเย็นอยู่นะ
เพราะนั้นการมาไม่มาของของบ้านใหญ่เพชรบูรณ์เนี่ยนะ
ไม่รู้ อืม
คุณสันติเนี่ยก็ต้องดูที่ท่าทีของลุงป้อมด้วยว่า ถึงการเลือกตั้งข้างหน้าลุงป้อมจะกำหนดตัวเองที่ทางการเมืองตัวเองยังไง
อืม
อนาคตทางการเมืองเป็นยังไง
ผมเชื่อว่าเพื่อไทยเนี่ยกำลังคิดอยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
รอบที่แล้วเนี่ยพลาด
อ่า
ในการจัดการ แต่รอบหน้าต้องไม่พลาดและถ้าไม่พลาดมันมีทางเดียวครับ
ใช่ไหม ครับ
หนึ่ง คือเอาเจ้าถิ่นตัวจริงเสียงจริงที่ชาวบ้าน ที่ดูแลชาวบ้าน
อืม
มาลงเลือกตั้งให้ได้
ใช่ไหม
และนั่นหมายถึงการเข้าไปดูแลบ้านใหญ่
เออ
คุณเชื่อเถอะรอบนี้เขาตอบเขาตอบแทนคุณเกรียงกัลปตินันน่ะเพราะบ้านใหญ่อุบล
บ้านใหญ่อุบลไงเป็นถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
พี่วีดู
ใช่
มอบหมายให้คุณมนพร
เออนั่นน่ะมณพรแล้วก็คุณชัยยาพรหมมาด้วยไหม
เห็นไหม อ่าชัยยาเนี่ยอุดร
อุดรเนี่ย
รอบต่อไปคุณเชื่อผมเถอะอุดรน่ะขาวขำมันจะกลับมา
เออ
เห็นนะ
อีกจังหวัดนะ
อ่าคุณดูนะ มนพรนี่เอนครพนม
นครพนม
เห็นไหมมอบให้
ครับ
มอบให้เก้าอี้รัฐมนตรีเพราะฉะนั้นการดึง บ้านใหญ่เข้ามาเติมศักยภาพ
ครับ
จะเติมพลังให้อุ๊งอิ๊ง
อืม
เพราะรอบนี้เดิมพันของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
เป็นเดิมพันที่แพ้ไม่ได้ครับ เพราะมันแปลงกายมาเป็นรัฐบาลแห่งชาติ
วันในการประชุมพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่ปากช่องโคราชเนี่ยต้องดูว่ายุทธยุทธการต่างๆยุทธศาสตร์วิธีการต่างๆในการเคลื่อนจะเป็นยังไงแต่อย่างที่บอกคือหัวใจสำคัญของการชัยชนะครั้งหน้าเนี่ยบ้านใหญ่จะมีความจำเป็นเพราะฉะนั้นเขาจะขันน็อตตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจับตาการประชุมพรรคเพื่อไทยกับยุทธศาสตร์การดึงบ้านใหญ่
ครับ
กลับมาอยู่เพื่อไทยโดยเฉพาะบ้านใหญ่ที่อยู่ตามพรรคต่างๆทั้งภูมิใจไทยและพลังประชารัฐ